สวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Winsonsickk เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะฮะเรา มาทำ Q&A กันเนาะหลังจากที่เราได้เคยคิดที่จะทำมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนมันไปนะครับผมอันนี้ก็เลยได้ถามคนใน IG มานะครับ ก็คือตั้งมาในโพสต์ใน IG นะครับ แล้วก็เริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับผมคือ ทำไมถึงชอบกินก๋วยเตี๋ยวคำถามแรกนี่คือเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากๆนะครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะการที่ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจุดเริ่มต้นอ่ะคือมันเริ่มมาจากตอนเด็กๆเว้ยคือผมเป็นคนที่แบบว่าอยู่บ้านอะไรอย่างงี้บางทีแม่เราก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบทิ้งเงินไว้ให้ แล้วก็จะมีรถลุงป๊อกป๊อกอะรถลุงป๊อกขับเข้ามาในบ้านแล้วก็ซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยตอนตั้งแต่เด็กๆเพราะเราออกไปไหนไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเราก็เลยแบบรอเขามาแล้วก็กินทุกวันทุกวันทุกวันช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยก็ยังกินทุกวันแล้วส่วนแบบบางทีออกไปข้างนอกไม่รู้จะกินอะไรก็กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำกินหมดอะผมกินได้ทุกอย่างเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นเล็กที่ชอบเป็นปกตินะครับผมแล้วก็ ต่อมานะครับมาถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Winsonsickk ทำไมใช่ไหม ก็คือ จริงๆอ่ะตอนช่วงที่ก่อนจะตั้งชื่อคือมันไม่มีชื่อ ในการเป็น IG หรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าคนอื่นเขาได้แบบว่าเอ้ยมีชื่อนู้นชื่อนี้เพื่อแบบว่าเป็นเอกลักษณ์เป็น character อะไรเงี้ยผมก็ไม่มีเว้ยผมก็วินก็คือชื่อผมเลยนะครับส่วนสันเนี่ย สันจริงๆตอนแรกอ่ะผมเป็นคนที่ชอบซิมสันมากจนถึงทุกวันนี้จริงๆก็ชอบอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าแต่ก่อนแต่ก่อนจะชอบแบบกลับมาจากโรงเรียนก็มาดูซิมสันตอนในช่องทีวีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบแบบ character ของตัวการ์ตูนมันมีความแบบมันเฟี้ยวที่เป็นการ์ตูนที่ดูเหมือนไม่เป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแบบประเทศเสียดสีสังคมด้วยอะไรประมาณนั้นแล้วก็บวกกับว่านักฟุตบอลเนี่ยที่ผมชอบก็คือซอนฮึงมินนะฮะที่อยู่ท็อตแนมฮอสเปอร์เนาะแล้วส่วนคำว่าซิกเนี่ยจริงๆตอนนั้นน่ะก่อนที่จะตั้งชื่อเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าผมน่าจะป่วยบ่อยมากป่วยบ่อยคือแป๊บๆป่วยหายเดี๋ยวก็อาหารเป็นพิษเดี๋ยวก็ลำไส้อักเสบเดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวก็เจ็บคอเดี๋ยวก็ไออะไรอยู่ได้แล้วเนี้ยผมก็เลยตั้งเป็น Winsonsickk นั่นแหละคือที่มานะครับผมแล้วก็ทุกวันนี้ก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดแล้วก็ยังคงใช้อยู่นะครับก็รู้สึกว่าไม่ซ้ำใครด้วยยังไม่มีใครเหมือนประมาณนั้นนะถามได้เหรอครับพี่มีแฟนหรือยังคะอุ้ยคำถามนี้ จริงๆเนี่ยตอนนี้มีนะฮะ แต่ว่าก็ด้วยความที่แบบว่าถ้าพูดตรงก็คือแฟนผมก็ไม่ได้จะอยากออกมาแบบออกกล้องหรือว่าอะไรขนาดนั้นเอาเป็นว่ามีแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเห็นเมื่อไหร่ก็อาจจะตกใจไม่ต้องตกใจนะฮะจริงๆมีฮะแต่ว่าเวลาทำงานก็คือทำงานนะครับเวลาทำอะไรเราก็แยกแยะเนาะเพราะว่าเราก็ถือว่าโตในระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ตรงๆก็คือไม่มีนะฮะ จะไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไหมจริงๆปีนี้นะครับอยากจะบอกทุกคนว่า มีแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับสิ้นปีนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับผม แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บเงินนะครับก็ต้องทำงานไปก่อนนะครับผมแต่ว่ามีแผนว่าจะไปกับเพื่อนนะครับบอกเลยว่าทริปนี้ก็คือ เป็นทริปที่ไปกับหลายคนมากนะครับไปกับเพื่อนๆไปญี่ปุ่นไปฟูจิแล้วก็น่าจะไปโตเกียวถ้าจำไม่ผิดนะฮะเอาเป็นว่าจะเก็บคลิปมาให้ทุกคนดูแน่นอนยังไงก็จะต้องมีภาพมีคอนเทนต์มาให้ทุกคนดูใน YouTube แน่นอนนะครับผมจุดเริ่มต้นที่ทำให้อยากทำ YouTube นะฮะจริงๆอ่ะคือ ด้วยความที่ว่าจริงๆผมอยากทำมานานผมไม่รู้สิรู้สึกว่าเวลาถ่ายคลิปแล้ว มันสนุกนะคือเป็นคนที่รู้สึกว่าชอบถ่ายคลิปชอบแบบเก็บเป็นความทรงจำด้วยแล้วก็ถ้าเกิดแบบมันอนาคตแบบว่ามันสามารถบางอย่างมันอาจจะแชร์ให้คนที่อยากรู้อะไรก็สามารถเข้ามาดูคลิปเราได้เหมือนผมอย่างเงี้ยบางคนก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะไปไหนหรือว่าอยากหาความรู้อะไรบางทีก็หาใน YouTube ประมาณนั้นแล้วก็เลยทำให้แบบอยากเริ่มทำคลิปมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ก็คืออยากจะจริงจังกับมันมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือตอนแรกคือผมอะตั้งใจว่าจะไลฟ์หาเงินเพื่อที่จะมาจ้างคนตัดคลิปนะคืออยากจะเป็นยูทูบเบอร์ตอนแรกอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันสนุกด้วยได้ออกไปถ่ายข้างนอกได้ไปทำคอนเทนต์ต่างๆเป็นการออกไปข้างนอกที่ไม่ได้เหมือนแค่แบบเราเก็บประสบการณ์หรือว่าเราไปทำมาคนเดียวแต่ว่าเราได้เอามาแบ่งปันให้คนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยชอบที่จะทำ YouTube นะครับผมแล้วก็ตอนนี้คือแอปไลฟ์เนี่ยพอทำมานานอะเนาะเราก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มั่นคงนะแต่การที่แบบว่าเราทำมาได้เรื่อยๆอาจจะเพราะว่าแบบเรายังมีคนที่คอยสนับสนุนอยู่อะไรเงี้ยแต่ผมก็เลยอยากจะสร้างฐานคนดูใน YouTube เพิ่มเข้าไปอีกเพื่อที่จะอย่างน้อยถ้าวันหนึ่งไลฟ์ผมเนี่ยอาจจะคนดูน้อยลงหรือว่าไม่เหลือคนสนับสนุนแล้วก็ยังมีทุกคนที่ยังอยู่ใน YouTube นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามให้ถึง 1,000 ด้วยนะครับผมอยากจะทำไปเรื่อยๆนะครับก็จะพยายามทำคลิป YouTube ไปเรื่อยๆคอนเทนต์บางทีมันก็อาจจะเปลี่ยนไปตามช่วงวัยหรือว่าอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้ไลฟ์ทำงานตรงนี้ตอนนี้จะทำอะไรอยู่ อุ้ยคำถามนี้ ดุ้งอยู่นะไม่รู้เลยอะตอนแรกเลยนะที่อาชีพตอนเด็กๆที่คิดไว้คืออ้าวผมเรียนภาษาอังกฤษมาใช่ไหมอย่างน้อยก็อาจจะไปเป็นสจ๊วตหรือไม่ก็อาจจะไปเป็นพนักงานในโรงแรมที่คิดไว้ว่าถ้าเกิดแบบเราเรียนจบเราทำอะไรก่อนที่จะมาเจองานไลฟ์นะครับแล้วพอเจองานไลฟ์ปุ๊บอาทิตย์นี้มันก็เริ่มบิดเบือนไปเรื่อยๆเว้ยเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ก่อนเรียนจบจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือประมาณน่าจะ2ปีกว่าจะ3ปีแล้วนะก็ไลฟ์มันก็โอเคมันก็เป็นเงินแบบว่าทำเป็นเงินเดือนได้ไปมาก็เริ่มรู้ตัวเองว่าจริงๆเราอาจจะไม่ได้ชอบการที่ไปอยู่ในระบบการทำงานแบบบริษัทรู้สึกเหมือนชอบความเป็นอิสระสนุกด้วยแล้วก็แบบว่ามันมีความแบบใช้ความเป็นตัวเองออกมาได้ด้วยก็นึกไม่ออกกันนะเป้าหมายในชีวิตคืออะไรแล้วก็อะไรที่อยากทำและยังไม่ได้ทำนะครับเป้าหมายในชีวิตตอนนี้หรอจริงๆแล้วเป้าหมายของผมนะคือ อยากมีเงินนะฮะเพราะว่าจะบอกว่าโอ้โหทำไมถึงอยากมีเงินทุกคนต้องใช้เงินนะตรงๆเวลาที่เราออกจากบ้านหรือว่าเรากินข้าวก็ต้องใช้เงินตลอดอยากเป็นคนที่มีเงินแบบว่าจริงๆเป็นคนที่อยากทำงานแล้วก็มีเงินด้วยไม่ได้แบบว่าอยากมีเงินแล้วก็อยู่เฉยๆนึกออกไหมเพราะบางทีอยู่เฉยๆในที่นี้คือบางทีมันอาจจะอยู่เฉยๆยาวเลยไม่มีงานทำเลยอ่ะเราไม่ว่าอยากให้มันอยู่ตรงกลางอยากทั้งทำงานด้วยแล้วก็มีเงินด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยได้แบบว่าจริงๆก็คืออยากมีพอที่จะเลี้ยงคนที่บ้านอยากจะสร้างบ้านใหม่อยากจะอะไรอย่างนี้เลยนะในความคิดนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ยังได้แค่อาจจะพอเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็ผ่อนรถของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับผมก็ที่ทำมาเรื่อยๆแต่มีอีกหนึ่งอาชีพที่แบบอยากจะทำก็คือจริงๆอยากเป็นดีเจวิทยุนะครับแบบพวกคลื่นวิทยุต่างๆในกรุงเทพอะไรเงี้ยอยากจะลองทำนะอยากจะลองทำไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่าแต่ก็รู้สึกว่าเป็นคนชอบฟังวิทยุเวลาขับรถคนสมัยนี้บางทีอาจจะชอบฟังแบบ YouTube Spotify JOOX หรือว่า Apple Music อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมเนี่ยถ้าวิทยุมันไม่ใช่ข่าวจริงๆจะฟังแต่วิทยุถ้าจะเป็นช่วงแบบอาจไม่ว่าจะเป็นช่วงพูดคุยหรือว่าจะเป็นช่วงเปิดเพลงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบางทีฟังวิทยุมันก็เป็นการฟังเพลงที่สุ่มดีเราไม่จำเป็นจะต้องเอาแต่เพลงที่เราชอบบางทีเราได้เจอเพลงที่เราแบบไม่เคยฟังมาก่อนด้วยเพลงใหม่ๆที่แบบบางทีเราไม่ได้อัปเดตแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลองทำดูอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับผมว่าจะได้ทำส่วนใหญ่ตอนนี้พอโตขึ้นน่ะมันคือเหมือนเราอยากทำอะไรปุ๊บพยายามที่จะทำเลยเพราะว่าถ้าเราคิดเยอะบางทีเราจะไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าเกิดเราคิดน้อยไปก็อาจจะผิดพลาดใช่ป่ะทุกคนแต่ว่าถ้าเราไม่ลงมือทำบางทีเราก็จะไม่รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบสำหรับบางอย่างนะบางอย่างใช้คำว่าบางอย่างนะฮะอาจจะทำอะไรอย่างอื่นบ้างไหมที่อยู่ในช่องใช่ไหมอ่ะน่าจะเป็นจริงๆผมอ่ะนึกไม่ออกเลยเว้ยคือบางทีคอนเทนต์ตอนนี้มันยังผมแค่กำหนดมาแค่บางอย่างเพราะว่า1คือตัวเองชอบ2คือคนดูน่าจะเข้าถึงได้ในบางกลุ่มที่เหมือนจะติดตามผมเพราะว่าผมดูอ่ะคน follow ส่วนใหญ่จริงๆอ่ะผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงด้วยนะในช่องผมอาจจะเพราะว่าผมเคยทำคอนเทนต์รถพวกแบบ vlog ไปซ่อมรถไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีคนติดตามที่เป็นผู้ชายมาเยอะพอสมควรนะครับผมนั่นแหละก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันครับก็อาจจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับยังไงก็ถ้าเกิดมีคอนเทนต์อะไรที่อยากทำในอนาคตก็เดี๋ยวจะผลิตออกมาให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็มีถามมาว่าจะทำงานคลื่นวิทยุบ้างไหมหลงเสียงเลยครับผมอันนี้ไม่รู้พูดจริงหรือพูดเล่นนะแต่ว่าจริงๆก็คืออยากทำนะฮะอยากลองทำดูไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ ถามมาว่าพูดถึงแก๊งจกหน่อยค่ะแก๊งจก แก๊งจกใช่ไหมแก๊งจกนี่เป็นแก๊งที่ต้องอธิบายคำว่าจกก่อนไหมอะเอาว่าไม่อธิบายแล้วกันนะมันเอาก็น่าจะพอรู้มันเป็นสัญลักษณ์มืออีโมจิเงี้ยมันเริ่มมาด้วยความที่น่าจะเป็นยูที่อยู่ในห้องกันแล้วก็เป็นพี่ๆ VJ เอาตรงๆนะแก๊งนี้มีแต่ผู้หญิงมีผมเป็นผู้ชายคนเดียวไม่รู้ว่าบังเอิญอะไรแบบว่าประจวบเหมาะก็คือทั้งยูทผมแล้วก็พี่ๆและอะไรเงี้ยมารวมกันเป็นแก๊งนะครับอยู่ในแอป Bigo เนาะ เราเริ่มมาจากตรงนั้นแล้วก็อยู่ด้วยกันมีช่วงเวลาหนึ่งที่โอ้เอาตรงก็คือแทบจะอยู่ด้วยกันเกือบ24ชั่วโมงนะช่วงหนึ่งนะครับแบบว่าอยู่ในไลฟ์ด้วยไลฟ์เสร็จบางทีก็คุยกันบางทีมีเรื่องอะไรก็คุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็เอาจริงก็เริ่มต่างคนต่างบางคนก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วบางคนก็เริ่มทำงานบางคนก็ไปตามทางของตัวเองเนาะแต่ละคนก็มีเส้นทางในชีวิตหรือว่าภาระหน้าที่อะไรที่แตกต่างกันออกไปก็จริงๆก็ผมก็ยังคุยกับทุกคนได้นะถ้าทุกคนมีเรื่องอะไรจะคุยอย่างเงี้ยผมก็คุยได้หมดเลยแล้วก็ยังเป็นกลุ่มที่ตอนนี้เรียกได้ว่าส่งเค้กให้กันทุกๆวันเกิดตอนนี้คือ2รอบละ2ครั้งแล้วนะฮะก็ประมาณ2ปีแล้วก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์เนาะที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้นะเป็นอีกกลุ่มคนหนึ่งที่เราสามารถแบบบางทีมีเรื่องอะไรก็ถามพี่เขาได้อะไรประมาณนี้ เพื่อนถามว่าจะลงแข่งชิงแชมป์สนุกตอนไหนครับ ชิงแชมป์สนุกเหรอฮะโอ้โหไม่ลงเหรอฮะ แทงแค่แบบฝึกแทงให้มันสนุกก็พอให้แบบว่าเหมือนได้พักเวลาเราทำงานบางทีแบบเบื่อๆก็ไปแทงสนุกเพื่อแบบว่าจะได้โฟกัสด้วยบางคนจริงๆผมเป็นคนสมาธิสั้นผมว่าอยู่กับอะไรได้ไม่นานจะชอบแบบติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตลอดก็เลยเวลาแทงสนุกแล้วมันเหมือนแบบได้ใช้สมาธิอะไรเงี้ย มีคนบอกว่าไม่มีคำถามครับแต่แค่จะขอบคุณที่เธอเป็นเรื่องราวดีน่ารักในทุกๆวันแสนจะภูมิใจในตัวผมนะฮะโอ้ขอบคุณมากนะฮะ ก็จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะประมาณนี้แหละคลิป Q&A เรารวบรวมมาคำถามจากทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากนะที่อย่างน้อยก็เข้ามาถามกันนะครับผมบางทีก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิป Q&A อันอื่นอีกข้างหน้าเผื่อว่าอนาคตเราทำอะไรไปเรื่อยๆแล้วมีคำถามที่แบบอยากจะตอบแต่ว่ายังไม่ได้ตอบสักทีหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ไว้ถามเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิป Q&A ตอบทุกคนอีกครั้งก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Q&A นะครับขอบคุณมากๆนะฮะทุกคนที่ชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย